สวัสดีครับ คลิปนี้ มีเรื่องจะมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบนิดนึงอะครับ คือ สืบเนื่องจากที่ครั้งก่อนผม ทำหัวอัดนะฮะหัวอัดลมแล้วก็มาระบาย สะดืออ่างล้างหน้าที่อุดตันนะครับ นะ ทีนี้เนี่ยจาก การใช้งานของผมนะ ผมได้พบกับปัญหาบางอย่าง ปัญหาหนึ่งที่ผมมองแล้วเป็นปัญหาค่อนข้างตอนนี้เป็นปัญหาค่อนข้างจะสำคัญของไอ้อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย ก็คือการที่ ผมใช้ เครื่องปั๊มลมแบบใช้มือนะที่เขาเติมลมพวกรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์นะ แล้ว ปริมาณลมของเขาเนี่ยกว่าจะได้กว่าจะดันได้เนี่ย มันจะต้องออกแรงเยอะ เหนื่อยครับ สรุปว่าเหนื่อย ตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมเลยมี มีความคิดว่า ในเมื่อถ้าเราอยู่กับบ้านใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ย ที่บ้านเราก็มีปั๊มลม นะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เหนื่อยขนาดนั้นครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้อง พ่วง เดินสายที่สายลมเนี่ย มาให้ถึงจุดที่เราต้องการจะทำงาน นะตอนนี้ ซึ่งก็คือถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยผมก็ต้องเดินสายลมมานะ เดินสายลมยาวมาเลยครับแล้วก็ให้มาถึงจุดที่เราจะทำงานอันนี้ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมสายลมไว้แล้ว นะครับ ให้มาถึงจุดที่ อ่างล้างหน้าตรงนี้ นะครับ ผมจะทดลอง ฉีดลมให้ท่านดูก่อนนะครับตอนนี้ ว่าลักษณะของลมที่ออกจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ปริมาณลมแบบนี้เนี่ยถึงจะได้เยอะแล้วเราจะได้สบายนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง จะมาลองอ่างอันนี้นะ คือตอนนี้ก็ ยังระบายโอเคอยู่ นะครับ ยังระบายโอเคอยู่แต่ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ยน้ำออกแบบนี้แล้วเริ่มทำเริ่ม มี น้ำขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วนะจะเริ่มเริ่ม มีอาการแล้วนะครับว่าควรจะต้องทำแต่แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีการที่จะ คอยมาระบาย ความอุดตันของเขาเนี่ย นี่ยังพอระบายได้อยู่นะ อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปของเขา ผม ไม่อยากให้เขาเนี่ย ตันเยอะตันเยอะจนถึงจัดจุดหนึ่งที่บอกว่ามันจะไม่ไม่ระบายแล้ว อย่างนั้นเนี่ยจะทำงานยากนะ ควรจะพอมีอาการเราก็เราก็รีบๆมา ดันเขาระบายให้ ความอุดตันนั้นเนี่ยน้อยลงเลยจะดีกว่านะครับ นะ ปล่อยให้ปัญหามันเป็นเยอะๆแล้วมาทำเนี่ยมันจะยุ่งยากกว่า นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะ มาทดลองให้ท่านดูว่า เมื่อเราใช้เป็นลม อัดเข้าไปเนี่ยนะ จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องผมต้องขออนุญาตเอาผ้าอุดอุดอากาศตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเราป้อนลมเข้าไปเนี่ยแล้วเราไม่อุดตรงนี้เนี่ยลมมันก็จะย้อนกลับขึ้นมานะที่ที่ช่องระบายตรงนี้นะครับ อุดไว้หน่อยหนึ่งครับ นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เคยทดลองใช้แบบลมอัดอย่างนี้ก็จริงแต่ผมมองว่า ตอนนี้รูระบายที่สะดือของอ่างล้างจานเนี่ยอ่างล้างหน้าเนี่ย ยังไม่อุดตันเยอะเกิน คาดว่าเดี๋ยวกำลังลมที่อัดเข้าไปเนี่ย จะสามารถดัน ดันออกไปทางสะดือข้างล่างนะครับ โดยที่มันจะไม่ไปย้อนออกมาที่ผ้านี้นะ แต่เดี๋ยวมาทดลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับมาเริ่มเลยนะครับ ก็ ตอนเราวางเนี่ย ตอนนี้เราจะใช้สองมือได้แล้วนะสองมือจะอยู่อย่างนี้ ให้ ให้ท่านออกแรงกดสักนิดนึงเนี่ยครับ กดเอาไว้ให้ยางเขาแนบนะ พยายามให้ยางแนบผม ก็ลมจะได้ไม่รั่วออกมาจากระบบ นะตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับโอเคนะครับมาลองกันนะ เดี๋ยวผมผมจะลองให้ยาวไปเลยนะดูว่าเป็นยังไงบ้าง ผมนับไปเมื่อครู่เนี่ยประมาณนับในใจประมาณสามสิบวินาทีนะครับเดี๋ยวมามาลองดูนะฮะ แล้วขออนุญาตเอาผ้านี้ออกก่อน เมื่อครู่ท่านจะเห็นว่าตอนแรกผมเปิด น้ำให้ท่านดูเนี่ย ระดับน้ำผมเปิดจะให้เขาลงตรงกลางสะดือพอดีนะ แล้วเขาจะ น้ำก็จะปริ่มๆขึ้นมานะตอนนี้เนี่ยผมเปิดแรงขึ้นแล้วนะ เปิดเปิดน้ำแรงขึ้นระดับน้ำที่มาแรงมากขึ้นเนี่ยจะมาอยู่ที่ขอบของ สะดืออ่างล้างอ่างล้างหน้าเนี่ยครับ แล้วท่านจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้น้ำไหลไปได้เรื่อยๆแล้วนะ ครับผม เนี่ยครับ น้ำจะไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ พอดีตอนนี้ผมซักผ้าไปด้วยจะมีเสียงเครื่องซักผ้าอยู่ข้างๆนะ เนี่ยครับ ก็ น่าพอใจเดี๋ยวผมลองเบาๆน้ำสักนิดหนึ่งอ่าให้กลับไปอยู่ระดับเดิม เมื่อครู่ เนี่ยฮะท่านจะเห็นได้ชัด นะตอนนี้เนี่ย ถ้าเปิดน้ำเทียบกับตอนแรกที่จะเริ่มคลิปให้ท่านดูเนี่ย เทียบกันแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเปิดน้ำอยู่ระดับตรงนี้แล้วน้ำก็จะ ไหล เอ่อขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ยน้ำที่เป็นอย่างตอนแรกตอนนั้น ไม่ไม่ไม่มีแล้วนะ โอเคครับก็คือหลักการเนี่ยถ้าอุปกรณ์พวกนี้ใช้ตอนที่อาการเพิ่งจะเริ่มมียังไม่เป็นเยอะเนี่ย จะดีกว่ากันเยอะครับเป็นแก้ปัญหากันตั้งแต่ต้นนะครับอย่าปล่อยให้มันเยอะเนี่ยครับท่านจะเห็นดูตอนนี้ ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นถ้าเทียบอย่างนี้เนี่ยคือดีขึ้นเยอะเลยท่านจะเห็นท่านจะเห็นได้ชัดเลยนะ ยิ่งถ้าเบาอีกนิดนึงจากตอนแรกเบาอีกนิดนึงอ่าน้ำอย่างนี้เนี่ยจะ เสียงน้ำเนี่ยจะไปจะไหล จะได้ยินเสียงน้ำเลยครับ ว่าน้ำเนี่ยระบายดีนะครับ ผมเปิดให้เยอะอีกครั้งหนึ่ง เสียเวลารับชมท่านนิดนึงครับให้ดูว่าน้ำที่ออกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อ่าท่านจะเห็นว่าเขาก็ไหลไปเรื่อยๆของเขาระบายไปเรื่อยๆนะไม่มีการที่จะ เต็มขึ้นมาเรื่อยๆไหลไม่ทันไหลไม่ทันจนเพิ่ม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 ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตปรับสักนิดหนึ่ง อ่าท่านก็จะเห็นว่ามีการไหลไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ น้ำระดับนี้ก็โอเคแล้วครับนะ โอเคครับ มาอัปเดตเพิ่มเติมครับนะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ